เมื่อวันพุธที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาวาอากาศเอก วงศ์วิวัฒน์ วัฒนวรางกูล ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง สั่งการให้หน่วยบิน สองศูนย์สามสาม นำเฮลิคอปเตอร์แบบที่ สิบเอ็ด พร้อมทีมแพทย์พยาบาลกองบิน สี่หนึ่ง ร่วมกับทีมแพทย์ Sky Doctor รับผู้ป่วยชายอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นราษฎรอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีอาการอ่อนแรงซีกขวา ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยรับผู้ป่วยที่สนามกีฬากลาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ โดยส่งต่อยังโรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ต่อไป ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศ พลอากาศเอก อลงกรณ์ วรรณรส ให้โรงเรียนการบินและกองบิน ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงที ในทุกรูปแบบ โดยผู้บัญชาการทหารอากาศได้ลงนามบันทึกความร่วมมือ ระหว่างกองทัพอากาศและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ว่าด้วยการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ประสบภัยเพื่อคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพมาตรฐาน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน